อ่ะพี่บอยใช่ ขอหน่อยมันสวย
โคตรเข้า
โอ้ดีใช่แล้วสีแบบเออ อุ้ยเราก็ทำการบ้านนะเนี่ย
พี่แอนขอเอามือนี้ขึ้นนิดนึงให้เหมือนเห็นช่องตัว
โอเค พี่บอยระวังหน้านะผมพี่แอนนะ
จะบังประมาณนั้น ดีอันนี้ดีค่ะหนึ่งสอง ขอยิ้มพร้อมกันหน่อยครับ ดี
เอ๊
โอเค
เลย โอ้โห
ยอมใจ
เกินไป
ยอมใจไม่รุ่น
ได้ไหม
ได้ปะ
ได้ไหม
โอ้โห
ขอแซ่บขอแซ่บเออ
ไม่ปล่อยเลยต้องท่านี้เลย
มันต้อง
มือขอ
มันต้องเปลี่ยนใหม่มันพศ66แล้ว
มือมันอยู่ประมาณไหน
ใช่ค่ะ
จับหู
ใช่ แค่
สวย
เออเอาเลย
นั่นไง
จะไปกันใหญ่แล้ว
จริงก็อย่ายิ้มเลย เวลามันจะหมด
เป็นไร ดีนะแต่ดี feeling ดีมาก
เปลี่ยนหน้าเมื่อกี้กำลังดีบิดหน้าข้างนี้อ่ะ บิดกลับมานี่นะคะโอเคสวย
ดี
ดี
เอ้ยได้
ขอยิ้มนะหนึ่งสอง ดี รูปขึ้นไม่ทันพังแล้ว
ตัวเอง
ชอบชอบ
ยิ้มกว้างโพด
เอาไหม
ไม่มีภาพที่แบบนี้อยู่นะ
ยังไง
โอ้โอ้มันรัน
มี
มีเยอะเลย
ใช่
มีที่ไม่ได้ยิ้ม
มันซ้อนกัน
มีสวยเลย
มัน
รัวมาใช่มันรัวไป
ได้
แล้ว
ขออีกนิดนะ เพียงฝั่งนี้พี่บอยอยู่ฝั่งนี้ครับ
หันหลัง
ใช่ ข้างนี้เนี่ย
โอเค
ขยับเข้าหาเขาอีกนิดนึง
โอเค
ได้
ดี
พี่บอยล้วงกระเป๋าสองข้างนะครับ อีกตัวมาเลย
ใช่พี่บอยต้องล้วงกระเป๋าไม่งั้นจะดูตัวเล็ก
คิ้วกับขาวอะไรเนี่ยถ้าเข้ากันอยู่ด้วยนะ
พี่บอยล้วงกระเป๋า ข้างสองข้างเลยเธอเอาเสื้อ พี่บอยออก โอเค
เดี๋ยวเราเอาสีฟ้าเข้าด้วยนะ
หนึ่งสอง
โอ้รับมันไม่อยู่
ดี พี่แอนแขนประมาณนี้ครับ สวยพี่บอยกดหน้าลงนิดนึงดีดิ ขอขึมๆอีกรูปครับ นี่เอาพี่แอนโน้มหัวงั้นสวยแล้วบิดหน้าออกนะ ดี ค้างไว้นะ
ไม่ทัน
ได้ไหม แล้วพี่บอยกดหน้าลงนะดี
เราต้องเอาแขนพี่แอนขึ้นให้แป๊บนึงข้างหลัง แขนพี่เขา
เป็น
ใช่
อ่ะ
ไม่
ปิดไปแล้วหรือเปล่า
เออ
พี่วายเอามือนั้นโอบพี่แอนก็ได้เหมือนจะ
ข้างหลัง
จะได้ถนัดใช่ ถนัดเลยทีนี้เนาะ นี่ค่ะพี่แอนปล่อยปากอ่ะสวยสวยอันนี้สวย
ทำครับมาให้เราถือ
สวยอ่ะ
เนาะท่านี้สวยเลย
อืม ดี